สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณขอพรกับท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ เราจะเยี่ยมชมส่วนหนึ่งของในวัดที่โพรงอากาศนี้นะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ อ้าววันนี้เจ๊มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณมีโชคมีลาภบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
จ้ะ
ก็นับ นับถือก็ แล้วศรัท ศรัทธาท่านค่ะ แล้วก็เลยต้องมาไหว้บ่อย แล้วรู้สึกคนจะถูกหวยกันบ่อย แล้ว แล้วก็ได้ถูกเรื่อย ๆ เหมือนกันน่ะค่ะ
ค่ะขนลุกเลยอ่ะ
จ้ะอืม
อ๋อนี่นี่แสดงว่าที่เจ๊มานี่เจ๊ถูกหวย
แล้วก็ขนลุกจริง
ขนลุก
บ่อยนะ
ขนลุกจ้ะขนลุกจ้ะ
ขนลุก อืม
เจ๊ถูกหลายงวดหรือยังที่นี่
แล้วก็ขอขอพรอะไรเรื่องโชคลาภ เรื่องลูก เรื่องเต้า ครอบครัวก็ได้หมด สำเร็จหมดจ้ะ
แล้วมีคนถูกด้วยไหมเจ๊
อ๋อ
มี มีคนถูกเรื่อยจ้ะ มีคนเข้าของมาบูชา
ฮะแล้วแล้วส่วนตัวเจ๊เนี่ยถูกบ่อยไหม
ก็บ่อยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
โอ้
อันนี้แหละครับท่านผู้ชมที่เราคุยอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือมี
เจ๊มามาสัมภาษณ์หน่อยจ้ะ
อ่าคุณพี่คนหนึ่งที่มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วมีโชคมีลาภหลายต่อหลายงวดติดต่อกันเลยนะครับเอานี่อีกคนหนึ่งครับตอนนี้คุณพี่อีกคนหนึ่งก็มาแล้วนะครับ
เห็นเห็นข่าวด้วยว่ามีคนถูกวันที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนานหรือยังคะ
ก็ปีที่แล้วที่ผ่านมา
ปีพศหกสี่เนาะอ๋อ
ครับก็คุณพี่ที่ยืนคุยอยู่กับเราในขณะนี้นะครับก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็อ่าเป็นคนขายสลากกินแบ่งด้วยนะครับก็มีผู้คนถูกรางวัลเยอะเลยนะครับ
มีคนถูก ยังถ่ายรูป ขอถ่ายรูปเขาไว้เลย
หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับ
โอ้ สามตัวสองตัวถูกรางวัลที่หนึ่งถูกเรื่อยเลยเนาะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลเข้าบ่อย
โอ้
เนี่ยค่ะ ป้าคนนี้เขาถูก
ครับก็คือ
ค่ะ
ท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับหากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดโพรงอากาศนะครับมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีคุณพี่หลายต่อหลายท่านที่ได้คุยกับเรามานะครับ
ถูกกันเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
ก็ได้รางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามนะครับแต่ที่สี่ที่ห้ายังไม่มีนะครับแล้วก็ได้เลขท้ายมาโดยตลอดเลยนะครับ
สามตัวสองตัว
ครับ
ใช่
ไปเด่นในทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเนาะ
ก็
ใช่จ้ะ
จ้ะ
ครับเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาขอโชคขอลาภก็โดนรางวัลโดนเลขท้ายกันเยอะเลยนะครับกับที่นี่นะครับ
ขนลุกหมดเลยคนถูกรางวัลที่หนึ่งคน <laughs> สามตัวสองตัวโอ้ถูกกันตลอดเลยเนาะ
ไม่ เขาก็เขาก็กลับมาอีก
โอ้กลับมาอีกเนาะ
คนที่ถูกมาเขาก็กลับมา แต่ถ้าเขาไม่กลับมาหนูก็จะไม่รู้ว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขากลับมาแล้วก็ซื้อรถป้ายแดงมา
ค่ะ ผ้าไฟแดงเลย
เอามาโชว์ให้เราดู
ค่ะพูดแล้วขนลุกมากเลย
ครับ ก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดเนาะหลังจากถูกรางวัลแล้วมาร่วมทำบุญกับทางวัดกัน
ค่ะ
นะครับ เอาละครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมคุณพี่ที่ ขาย สลากกินแบ่งนะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาถูกโชคถูกลาภโดนรางวัลกันหลายต่อหลายงวดเลยนะครับแล้วก็พร้อมทั้งเลขท้ายนะครับ
ค่ะ ขนลุกเลยจะนัด
สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาวัดโพธิ์อากาศนี้ก็ติดตามกันมาเลยนะครับมาขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณ
ขนลุกขนลุก
พูดแล้วขนลุก
นะครับ
ค่ะขนลุก
จริง ๆเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
จริงๆนะ
อืม
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่คะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ ๆ สาธุจ้ะ
ค่ะ
ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารของ ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณมหาราชทั้งสี่นะครับที่ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าวิหารตรงนี้นะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณที่ ประดิษฐานอยู่บริเวณตรงนี้ด้านหน้านี้ก็มีทั้งหมดหกพระองค์ด้วยกันนะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์แต่ละวันก็จะมีพี่น้องนะครับประชาชนพี่น้องสาธุชนเดินทางมา สักการะบูชากราบไหว้ขอพรนะครับบางคนก็บนบานศาลกล่าวแล้วสำเร็จนะครับก็มาแก้บนกันด้วยการจุดประทัด ถวายน้ำแดงถวายพวงมาลัยถวายดอกกุหลาบนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็มาเลยนะครับที่วัดโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับแล้วก็ส่วนบริเวณที่อยู่ด้านข้างๆนี้ก็มีพระพิฆเนศยักษ์นะครับองค์ใหญ่มากเลยครับใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการปฏิสังขรณ์ บูรณะซ่อมแซมที่จะซ่อมแซมทำสีใหม่นะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้หากท่านมีจิตศรัทธาก็ เดินทางมาทำบุญกันที่วัดโพรงอากาศนี้นะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมสถานที่ของวัดที่มีความกว้างขวางครับเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับวัดโพรงอากาศนี้ก็มีหลวงพ่อทันใจชนะมารนะครับ หากท่านใดที่ทำกิจการหรือว่าทำสิ่งใดๆที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนให้กับทุกท่านมาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกับ หลวงพ่อทันใจชนะมารนะครับ เราก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าด้วยความศรัทธาของท่านแล้วท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ของผมเองนะครับอาจารย์นัทผู้บรรยายนี้ก็คือ ได้ผลมาแล้วนะครับก็จึง บอกกล่าวขอเชิญชวนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนสาธุชนคนใจบุญนะครับที่ติดตามชมอยู่ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดโพรงอากาศนี้เลยนะครับมาสักการะบูชากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อทันใจชนะมารมาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าถ้าท่านตั้งใจมาแล้วท่านต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ท่านต้องประสบความสำเร็จแน่นอนมิฉะนั้นมาเลยนะครับ สิ่งไหนที่ดีเราก็อยากจะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับ สาธุชนนะครับและญาติธรรมที่ท่านมีความศรัทธาในพุทธศาสนาถ้าหากมีเวลาแล้วก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดโพรงอากาศได้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไป เยี่ยมชมที่บริเวณภายในวิหารสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ทางด้านอื่นต่อไปนะครับ ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาท่านผู้ชมมาไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับที่ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าวิหารตรงนี้นะครับ
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ
ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พา ท่านผู้ชมและญาติธรรมเดินทางมา กราบขอพรกับท้าวเวสสุวรรณกันแล้วนะครับ อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณมหาราชทั้งสี่แล้วนะครับ มาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันนะครับ ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่ บริเวณด้านหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับมหาราชทั้งสี่ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารวัดโพรงอากาศแห่งนี้นะครับ ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พา เพื่อนๆและญาติธรรมมาขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณมหาราชทั้งสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะวันนี้มาขอพรขอบารมีกับปู่ท้าวเวสสุวรรณให้แคล้วคลาดปลอดภัยการงานการเงินขอการทำมาหากินมีโชคลาภนานาประการค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพา ญาติธรรมไปบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาญาติธรรมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระราหูนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโพรงอากาศนี้ก็อย่าลืมนะครับก็เลยมาที่วิหารพระราหูนี้นะครับมาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกับพระราหูกันนะครับ
แล้วก็มีปลาปลาปล่อยก็มีค่ะทุกที่ขายอยู่แล้ว
ครับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่อุทยานพระพิฆเนศนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็มีน้ำปั่นทุกชนิดสำหรับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พี่น้องที่มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่ อุทยานพระพิฆเนศนี้วัดโพธิ์อากาศนะครับก็มาที่ร้านอาหารนี้เลยนะครับ ก็มีอาหารตามสั่งอย่างมากมายนะครับ
ค่ะ ก็ถ้ามาถึงจะมีป้ายหน้าร้านค่ะ เป็นร้านน้องต้นข้าวนะคะ มีอาหารตามสั่งหลายอย่างค่ะ
อ่าครับผม ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็ พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่บริเวณ ร้านอาหารตามสั่งนะครับมีอาหารตามสั่งทุกชนิดเลยนะครับ อ่ะลองคุยกันนิดสิ
ก็
มีอะไรบ้าง
มี เอ่อมีข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งมีหลากหลายค่ะสุกี้แห้งสุกี้น้ำแล้วก็ เอ่อผัดกะเพราก็คือลำดับหนึ่งก็มีกะเพราหมูกรอบค่ะ
ครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมอยู่ขณะนี้นะครับถ้ามีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่วัดโพธิ์อากาศก็มาที่อุทยานพระพิฆเนศนะครับมาไหว้พระพิฆเนศแล้วไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มาแวะรับประทานอาหารกันนะครับ
ตอนนี้เรามาไหว้พระที่วัดอุดมมงคลกันนะคะมาไหว้พระกันค่ะ
ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาญาติธรรมมาสักการะบูชาขอพรกับ พระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณวัดอุดมมงคลแห่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไป ขอพรท้าวมหาพรหมด้วยนะครับแล้วก็ไปขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาขอพรกันแล้วนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับได้ติดตามกันนะครับหากมีโอกาสแล้วก็จะได้เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดกันนะครับ ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาขอพรที่นี่นะครับกับท้าวมหาพรหมแล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นลักษณะหน้ายักษ์และหน้าหนุ่มนะครับ ที่ ยืนประดิษฐานอยู่บริเวณด้านหน้าวิหารหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับสองตนนะครับส่วนบริเวณด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนี้ก็เป็นองค์พญานาคนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจารย์หญิงก็จะพาท่านเข้าไปที่ใต้พระอุโบสถนะครับ ไปไหว้ขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีหลวงพ่อปลดหนี้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามอยู่ในขณะนี้หากท่านมีโอกาสก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาที่วัดอุดมมงคล หลวงพ่ออุตมะมากันได้ทุกวันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระหันได้นะครับ
มาขอพรกันนะคะ
เป็นพระพุทธรูปสามมิตินะครับ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายและด้านขวาก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับด้านซ้ายและด้านขวานะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาที่วัดอุดมมงคลนะครับ ตำบลท่าไข่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เป็นในลักษณะพระพุทธรูปปางมารวิชัยหรือปางชนะมารนะครับที่ประดิษฐานอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมาสักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภนะครับก็ได้รางวัลใหญ่กันหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับที่ตรงนี้นะครับ หากสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีความสนใจนะครับ ถ้าท่านมีความศรัทธาแล้วก็มีเวลาแล้วก็มาได้เลยนะครับมาที่นี่เลยนะครับวัดอุดมมงคลนะครับ สำหรับหลวงพ่อปลดหนี้ตรงนี้ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาบนบานศาลกล่าว เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินและความเป็นอยู่นะครับ ก็ได้ข่าวว่าสำเร็จกันไม่ใช่น้อยเลยนะครับบางคนก็ถูกรางวัลใหญ่ๆหลายต่อหลายครั้งกับสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงและโชคลาภนะครับหากท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเลยนะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข เฮงเฮงรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ